เข้าเรื่องเลยเหรอ
<laughs> บิวกิ้นใกล้ใกล้แล้ว fan meet ใกล้วันเกิดเราด้วยวันที่8เป็นไงบ้างตอนนี้เตรียมการไปถึงไหนแล้ว
ครับ ครับ ก็ช่วงนี้ งานก็เตรียมเสร็จแล้วครับเหลือการซ้อมเลยครับอย่างก็มีซ้อมอยู่ตลอดอย่าง
อืม อ่า
week นี้ก็จะเป็น week ที่ทำงานแล้วก็ไปซ้อมต่ออะไรเงี้ยทั้งแบบเกือบจะทุกวันรวมถึงยาวไปจนถึงก่อนวันงานเลยครับก็
อ่าฮะ อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่า
อืม
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้
อื มไม่ฟังเรื่อง
เรามีส่วนช่วยคิดอะไรยังไงบ้างคะ
คอนเซ็ปต์
ก็จริงๆคิดเกือบจะทั้งหมดนะครับร่วมกับพี่ๆในทีมด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าพอมันเป็น
อืม
fan meet ครั้งแรกของเราอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะทำอะไรพี่ๆเขาก็ต้องมา ช่วยไกด์เราอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆ input มันก็คือตัวตนของเราที่ ลงไป shape โชว์นั้นรวมถึงเราคิดเราอยากจะทำอะไรที่
อืม
จะอยากจะพาตัวเองไปทางไหนอะไรเงี้ยเราก็มาคุยกันว่าเฮ้ยความเป็นไปได้เป็นยังไงบ้างเราอยากจะทำอะไรให้มันรู้สึกว่ามัน
อืม
อะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับ
อืมจะมีกี่โชว์ทั้งหมดบิวกิ้นใช้เวลานาน
ก็ น่าจะไม่ ประมาณ2 ชั่วโมงไม่เกินแล้วประมาณไม่เกิน2
อื
ชั่วโมงครับ
แต่ part ร้องก็เต็มที่เหมือนกันเนาะ
มก็ มีการนะ
part ร้องก็เต็มเหนียวครับผมเต็มเหนียว
อ่า
part อื่นๆก็เต็มเหนียวเหมือนกันครับ
อืม
part เต้นมีไหมคะ
อืม
ตรงนี้เราถามอะ
อา
เดี๋ยวไปรอดูดีกว่าถ้าอยากรู้ใครไม่ยังไม่มีบัตรก็มีบัตร
เออ
live streaming ยังซื้อได้อยู่นะครับ
อ่า
อา
<laughs> แต่มันก็อาจจะได้เห็นอะไรแบบที่หลากหลายของบิวกิ้นในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ ใช่ คือผมว่าหลักๆคือมันก็จะมีส่วนที่จริงๆแล้วเราทำมันอยู่แล้วก็ ลงไปทำมันอีกตั้งใจทำไปอีกแล้วรวมถึงมันก็จะมีอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำแล้วเราอยากจะลองทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อา
กดดันขนาดไหนคะแบบแฟนคลับก็แบบ
เรื่องไหน ว่า อาจจะคาดหวังเยอะ
เฝ้ารออันนี้ด้วย
คาดหวังยังไงบ้าง
ก็กดดันนะกดดันนะเพราะว่ามันเหมือนงานนี้เราโฮโชว์เองคนเดียวเราคิดเราทำแล้วเราก็
อืม อืม
หลายอย่างเราก็ยิ่งแบบคน ซื้อบัตรมาเร็วด้วยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตื่นเต้นมากว่าคนตั้งใจมาดูเราเลยไม่อยากทำให้ใครรู้สึกผิดหวังเลยครับก็รู้สึกว่าเต็มที่ครับ
อืม อืม อืม
หนึ่งในแขกเซอร์ไพรส์แฟนๆก็รู้ว่าพีพีต้องมาแล้วแหละ
นี่ จะมีต้องมาเออ
ก็เดี๋ยวเราดูวันนั้นดีกว่าเราดูวันนั้น
อืมๆๆอะฮะ
ว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ย แต่ก็มีครับผม
มีความพิเศษอื่นๆอีกไหมอะครับ
ครับ
ความพิเศษของกิจกรรมนี้
ก็จริงๆหลักหลักๆรวมๆอย่างที่บอกคือจริงๆแล้วมันจะมี part ร้องอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็ ทำอยู่แล้วแล้วก็อาจจะทำอะไรที่เป็นเพลงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหรืออะไรต่างๆหรือรวมถึง part โชว์อื่นๆอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่ายังไม่ค่อยอยาก spoil เยอะเดี๋ยวจะไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมี part ที่ผมลงไปทำมันครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
อ่ะกับพีพีเป็นกำลังใจให้เรายังไงบ้างคะ
นี่เป็น ใจยาก
ก็พี่ๆเขาก็ตามรู้ตลอดอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยอะไรเป็นยังไงหรือว่าเราจะทำอะไรบ้าง
อา
อ่า
เงี้ยเราก็จะคุยปรึกษากันตลอด
อืม
เรามีบอกเขาเรียกว่าแบบถามเขาไหมว่าแบบเอ้ยอย่างนี้จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีปรึกษากันไหม
ก็มีบ้างนะครับหลักๆตอนที่เราวางโชว์ตอนแรกเลยแต่ว่า
อืม อะฮะ
พอเริ่มลง detail อะไรเงี้ยก็จริงๆส่วนใหญ่จะเป็น ผมกับทีมจริงๆมันจะมีทีมหลายๆหลายๆฝ่ายด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะประสานไปประสานมาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เขาก็จะรู้ตัวตนของเราดีที่สุดคน
มีคนเดียว จ้ะ
รู้ดีครับใช่
หนึ่ง ได้เป็นคำปรึกษาที่ดีเลยไหมคะ
ดีเลยครับดีเลยครับใช่
อา
แต่ตอนนี้ก็ไปเฉิดฉายอยู่ปารีสเนอะ
เออ
ครับ
เออ
<chuckles> เมื่อกี้เห็นบอกว่าจะไป
ดีเลยครับ
<laughs> ไม่เออก็ไม่เออไม่สุด
ส่งก็ไม่ได้ไปหรือยังไงคะ
อะไรนะครับ
เขาบอกว่าจะไม่สุด
พอดีผมติดงานครับผมติดงานพอดีมีงานมาพอดีคืนนั้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไปส่ง
อา อา อืม
แต่ว่าก็
ก็ส่ง
อืม
คุยกันอยู่ตลอดตั้งแต่ก่อนเขาไปก็เจอกันอยู่ตลอดเลย
อา อา แต่มี moment บนเวทีคอนเสิร์ตไปให้กำลังใจเขาเซอร์ไพรส์
ก็
หนึ่ง
ไปดู
อือ
ครับไปดูเห็นเขาขึ้น
อา
ร้องคนเดียวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากไปให้กำลังใจ
อา อา
ตอนเขาถามหาคือเราก็สุดพลังเหมือนกันในการที่จะโบกมือให้เขา
คือ เหมือนกัน เออ
ก็สุดพลังเพราะว่าเราก็อยากจะแบบทำให้เขาแบบ
เห็นนะ
ให้กำลังใจเขาให้เขาเหมือนกับว่าทำเต็มที่อะไรเงี้ยโอ๊ยขอโทษครับ
อืม อืม
มีคุยกับเขาหลังเวทีไหมคะว่าแบบสรุปเห็นไหมคะตอนที่ยกไม้ยกมือ
อืม
เหมือนจะไม่เห็น <chuckles> เพราะเขาก็ชี้ไปทางขวาเฮ้ยเฮ้ยเจอไม่ผมอยู่ตรงนู้นผมอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
เออ
เพลงนี้ request เขาไหมครับว่าอาขอร้องเพลงนี้เหอะอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงในโชว์
ในโชว์
fan meet เหรอครับหรือว่า
ไม่ใช่หมายถึงโชว์
สี่แยก
สี่แยกเพลงที่
อ๋อไม่ ได้ request เลยเขาก็คุยกันของเขาเองกับในทีมอะไรเงี้ย
อา อะฮะ
detail เราก็ ผมก็ไม่ได้รู้วันซ้อมก็ไม่เคยไปอะไรเงี้ยก็ไปรอดูวันจริง
อืม แต่เขาก็ร้องไห้บนเวทีเลยนะ
ใช่เขาเป็นคน
sensitive
sensitive
อาเขาอาจจะดีใจที่เรามาไง
รอบก่อนเขาร้องมา
ไม่มารอบร้องรอบเรานี่แหละ
อ๋อ รอบสุดท้ายไงใส่
รอบสุดท้ายเออ
<laughs> อาๆ
<chuckles> สุดท้ายเราต้องลงไปปลอบหลังเวทีเลยนะ
ก็ไปให้กำลังใจมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าเขาไม่ได้เศร้าอะไรแต่ว่าเขาอิ่มเอมแล้วเขาตื้นตันมากกว่าเราก็ไปข้างหลังแล้วเราก็บอกเฮ้ย
อืม เออ
ไปคุยกับเขามากกว่าเฮ้ยเก่งมากอะไรเงี้ยก็คือไปให้กำลังใจมากกว่า
เออ
มันก็เป็นเหมือนอีก
หลักๆครับ
moment หนึ่งด้วยความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะแบบ
ครับ
ส่งกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยให้กันตลอด
ก็ดีดีนะครับผมว่าเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างโชว์เนี้ยจริงๆแล้ว
อืม
หลักๆเวลาเราทำงานด้วยกันผมก็จะไม่ค่อยได้ดู performance เขาแบบในฐานะของคนดูเท่าไรอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นเหมือนคนที่โชว์ร้องเพลงด้วยกันหรือว่า ในช่วงที่เราออกไปร้องเดี่ยวเราก็ต้องไปเตรียมตัวขึ้นต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนว่าทีเนี้ยครั้งนี้เป็นครั้ง แรกที่ผมได้มานั่งดูเขาจริงๆในฐานะคนดูเหมือนกันผมว่าเขา
อืม เขาเก่งขึ้นนะ
เก่งขึ้นมากอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนที่เราก็ เห็นกันมาตั้งนานอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนกับว่าเราก็ดีใจที่วันนี้เขาก็แข็งแรงขึ้นมากๆแล้วก็ทำมันได้ดีมากๆ
อืม
feel เหมือนแบบ
อะไรเงี้ย
อืม
โตไปด้วยกันเลย
การเออ
ใช่ ใช่
งานของเราบ้าง
ครับ
มีเมื่อกี้มีคน spoil บนเวทีว่าใกล้ออกมาอีกแล้วเพลงซิงเกิล
ก็ใกล้แล้วครับใกล้มากๆ
เออ
ใกล้มากๆคือ
พรุ่งนี้
เหมือนคราวก่อนอะคือใกล้มากๆคือใกล้มากๆจริงๆครับใกล้มากๆแล้ว
<chuckles>
คือแบบหลับตาปุ๊บเดียวคือมาแล้วเพลง
จริงๆอาซิ
ไม่ใช่คืนนี้ใช่ไหมหลับตาคืน
นี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ๆ
เดียว
<chuckles> ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงจากความ success ของซิงเกิลที่ผ่านมาเนี่ยมันคือ success มาก
ก็จริงๆซิงเกิลนี้ก็ยังอยู่ในธีมของ Pop Soul แหละแต่ว่าอาจจะมีกลิ่นของความเป็น
อืม
R&B เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังคงเกาะคอนเซปต์ใหญ่ของ ของตัว EP ที่กำลังทำอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่า เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ hint มามันก็จะมีค่อยๆมี release plan ปล่อยมาแล้วก็จะมีบอกวันว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ปล่อย teaser ปล่อยอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวให้ไปรอลุ้นดีกว่าเดี๋ยว
บอกชื่อเพลงได้ยัง
เฮ้ย เป็นเพลง ซึมลงมาหน่อยจากเพลงแรกแล้วกันครับซึมลงมาหน่อย
อ๋อ ซึมลงมาซึมลงอีกหน่อยเหรอซึมไปนี้เห
ซึมกว่านี้อีก
ไม่ใช่หมายถึงว่าความรู้สึกนะความรู้สึกอะไรมันจะแบบเพลงแรกมันจะแบบดีมีความสุข in love เพลงนี้ก็จะซึมลงมานิดนึง
รอ อะฮะ อา ซึมมานิดหนึ่ง
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ